ครับ สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับมันคือ อี เอ MVP นะครับ อันนี้ผมรันแร่เงินนะครับ เราสามารถรัน time frame ไหนก็ได้นะครับ ทั้ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ นะครับ ความเสี่ยงของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับ บางคนทุนน้อยมากนะครับ แต่รันเสี่ยงสูงก็มีนะครับ บางคนทุนเยอะรันเสี่ยงต่ำๆแต่ได้อ่า performance มากกว่าเสี่ยงสูงของทุนน้อยก็มีนะครับ ก็หลักๆนะครับ ผมจะมาให้ดูวันนี้วัน non farm นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่รันมานะครับ สอง ปีกว่าถึง สาม ปีนะครับ ยังไม่มีประวัติพอร์ตแตกเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะใช้อ่าเรียกว่าเทคนิคการเปิดออเดอร์แบบพิเศษนะครับ จะมีทั้งออเดอร์ buy และออเดอร์ sell นะครับ จะไม่ได้ออกหน้าเดียวล้วนนะครับ แล้วก็มีการแก้ไม้นะครับ โดยที่ไม่มีอ่าที่เรียกว่า martingale นะครับ ไม่มีการเบิ้ล lot ทบ lot นะครับ lot เราจะออกเท่ากันหมดนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นออเดอร์พวกนี้นะครับ สังเกตดูแถวนี้นะครับ เขาจะออก buy เท่ากันหมดเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ สังเกตดูนะครับ ก็ปั่นหลอตได้ค่อนข้างดีนะครับ ใครที่ชอบปั่น lot ปั่น rebate นะครับ ตัวแร่เงินนะครับ ตัวเนี้ยผมจะแบ่ง rebate ให้ สามสิบห้า ดอลต่อหลอตนะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ สามสิบห้า ดอลต่อหลอตซึ่งค่า spread จะเป็นค่า spread แบบธรรมดาเลยนะครับ นี่ เอ็กซ์ เอ จี ยู เอส ดี นะครับ จะได้เยอะกว่าทองคำนะครับ เพราะจำนวน pip value ของเขาจะค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ทองคำนะครับ ก็สำหรับผมฝากเพจนะครับ เป็น MVP นะครับ ก็คือปั้มทองคำนะครับ นะครับ เพจปั้มทองคำปั๊ม Go เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบรัวออเดอร์แบบนี้นะครับ มีออเดอร์ให้เห็นอยู่ตลอดทั้งวันนะครับ ก็เปิดเปิดปิดปิดอย่างนี้แหละ เขาจะเน้นเก็บสั้นนะครับ แต่เขาได้ profit เยอะด้วยนะ profit เขาจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับ อี เอ ปั่นหลอตของในท้องตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็ได้อ่าหลอตค่อนข้างฉ่ำนะครับผม ก็เน้นนะครับ รันในเรื่องของทุนน้อยทุนเยอะรันได้หมดนะครับ สังเกตดูว่าลูกค้าของผมตอนนี้จะย้ายมาจากหุ้นไทยกันเยอะนะครับ จะใช้ทุนค่อนค่อนข้างเยอะนะครับในการรันเนาะ แล้วก็ปรับความเสี่ยงกลางถึงต่ำนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ฝากไว้นะครับ ตัวนี้ MVP ปั๊มหลอตนะครับ สงสัยตรงไหนอยากมีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ เราจะมี support ให้ สอง ท่านนะครับ ในเรื่องของโบรกเกอร์หนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปรับความเสี่ยงคำนวณความเสี่ยงต่างๆ อีก หนึ่ง ท่านนะครับ การติดตั้งการใช้งานโปรแกรมนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เป็น support ส่วนตัวแบบยกสายยกหูโทรหาได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ